สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพรีแอ็คต้า ไฟเบอร์ดินเนอร์ ไฟเบอร์กระตุ้นการขับถ่าย นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ น้ำหนักสุทธิ 15 กรัม ซื้อมาในราคา 49 บาท ซื้อจากเซเว่นนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ ไซเลียมฮัส ผงกีวี ผงบรอกโคลี ผงมะละกอ สารสกัดจากใบข้าวสาลี สารสกัดจากชาเขียว สารสกัดจาก bitter orange สารสกัดจากมะขามป้อม ไฮโดรไลซ์คอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลา นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ โซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลลิน เจือสีธรรมชาติ และใช้วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลด้วยนะครับ ผลิตโดยบริษัท DOD Biotech จำกัดมหาชน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ไฟเบอร์พรีแอ็คต้าแบบนี้นะครับ ชงง่ายๆนะครับ ชงง่ายๆในน้ำเย็นนะครับ คราวนี้เราก็ชงให้ดูเลยนะครับ ไฟเบอร์พรีแอ็คต้า1ซองนะครับ 15 กรัม น้ำเย็น 150 ml คนให้เข้ากันนะครับ วิธีทานนะครับ ดื่มวันละ1ซองก่อนนอน ดื่มน้ำตาม 1-2 แก้วนะครับ หรือว่าจะทานแทนอาหารเย็นเลยก็ได้นะครับ ข้อดีของไฟเบอร์ดินเนอร์พรีแอ็คต้าช่วยเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ที่ดี กระตุ้นการทำงานของลำไส้ ช่วยระบบขับถ่าย ลดปัญหาแก้ท้องผูก ช่วยขับถ่ายของเสียสารพิษ ทำให้อิ่มนานขึ้นไม่หิวง่ายนะครับ ดูแลหุ่นอย่างต่อเนื่อง พุงยุบ หน้าท้องแบนราบ ขับถ่ายสบายท้อง ข้อควรระวังนะครับ เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน และก็ห้ามใช้เป็นยาลดความอ้วนด้วยนะครับ ไฟเบอร์ดินเนอร์พรีแอ็คต้า ดื่มก่อนนอน ตื่นเช้ามาระบายหมดไส้หมดพุงเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพรีแอ็คต้า ไฟเบอร์ดินเนอร์ ไฟเบอร์กระตุ้นการขับถ่าย โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ